แรงงานไทยควรรู้นะครับว่าสิทธิแรงงานปรับใหม่ได้สิทธิ์อะไรเพิ่มบ้างมาดูกันครับ ซึ่งล่าสุดนะครับที่ประชุมวุฒิสภาได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่ ที่ให้สิทธิประโยชน์แก่แรงงานและครอบครัวมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มวันลาคลอด หรือสิทธิ์การลาเพื่อดูแลบุตรที่ป่วย ซึ่งถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญนะครับที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานไทยครับ ในเรื่องนี้นะครับทางวุฒิสภาได้เห็นชอบเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับผ่านร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เพิ่มวันลาคลอดไม่เกิน 120 วันนะครับ และก็ลาต่อได้อีก 15 วัน กรณีบุตรป่วย คู่สมรสลาช่วยเลี้ยงบุตรได้ โดยไม่หักค่าจ้างครับ ขยายความแบบนี้นะครับ ในการประชุมวุฒิสภานั้นได้พิจารณาเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศจุดๆที่ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ ซึ่งก็มีสาระสำคัญในเรื่องการเพิ่มสิทธิการลาคลอดของลูกจ้างหญิง ไม่เกิน 120 วัน และให้สิทธิ์ลาต่อเนื่องเพื่อที่จะเลี้ยงดูบุตรได้อีกไม่เกิน 15 วันครับ ส่วนในกรณีที่บุตรนั้นมีภาวะเจ็บป่วยที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อน มีความผิดปกติ หรือมีภาวะความพิการ ทั้งนี้กำหนดให้ได้รับค่าจ้าง 50% ของอัตราค่าจ้างในวันทำงานนะครับ นอกจากนั้นนะครับให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อช่วยเหลือคู่สมรส ซึ่งคลอดบุตรได้ไม่เกิน 15 วัน โดยใช้สิทธิ์ก่อนหรือในวันลาภายใน 90 วัน นับตั้งแต่บุตรคลอดครับ ซึ่งจะยังคงได้รับค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดเวลาที่ลานะครับ แต่จะต้องไม่เกิน 15 วันครับสำหรับประเด็นค่าจ้างนั้นก็กำหนดให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างหญิงที่ลาคลอดบุตร เท่ากับค่าจ้างในวันทำงาน ตลอดระยะเวลาที่ได้ลาคลอดนะครับ แต่ก็ให้ไม่เกิน 60 วัน หรือตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาก็คือ ลาได้ไม่หักค่าจ้าง แต่ไม่เกิน 60 วันครับ หลังจากนี้นะครับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจะดำเนินการตามขั้นตอน เพื่อที่จะประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ตามร่างกฎหมายแล้วกำหนดให้ร่างพรบดังกล่าวนี้นะครับ มีผลบังคับใช้หลังจากที่ได้ประกาศในราชกิจจาไปแล้ว 30 วันนะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็รอการประกาศอย่างเป็นทางการในราชกิจจานุเบกษาต่อ แล้วจะใช้ต่อได้อีกเมื่อผ่านไปแล้ว 30 วันนั่นเองครับ